สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก แอดมินให้รูดอยู่ที่ สอง กับ สี่ นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผม มา สองแปด ในรอบพิเศษนะครับผม สายวิ่งสายรูดจะได้ สองศูนย์ ในรอบปกตินะครับผม แล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินจะเน้นอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับ สี่ มา สามสี่ ในรอบปกติ สำหรับในชุดเบิ้ลนะครับผม ห้าห้า ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องอยากเข้าไลน์กลุ่มแอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ชอบก็คอยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มีใจอยู่ที่ สอง กับ สาม สองจะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็ สอง เจ็ด สามจะมี สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็ สาม แปด สำหรับสามตัวนะครับผม ชุดเบิ้ลก่อนนะครับผมเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ แล้วก็เจ็ด เจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมีหก สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็ห้า สาม แปด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ